แถลงการโพสต์
ค่ะ
IG Story ได้เห็นไหม
ค่ะ ก็ได้เห็นผ่านๆไม่ได้ดูละเอียดเพราะว่าเมื่อกี้ร่วมงานMiss Universe Phuket 2025 อยู่ แต่ว่าก็พอจะจับใจความได้อยู่ค่ะ
เราอ่านแล้วเรารู้สึกยังไงบ้าง
คือถ้าให้พูดตรงๆเลย จดหมายที่เราเคยได้รับก่อนหน้านี้กับสิ่งที่เขาแถลงออกมาวันนี้อะมันไม่ตรงกัน
เพราะว่าเขารู้สึกว่ามันคนละหนังคนละม้วนน่ะกับตอนกับอาสิ่งที่สัมภาษณ์เมื่อวานกับสิ่งที่เขาแถลงการออกมาวันนี้มันเป็นหนังคนละม้วนกัน
ค่ะ ค่ะ คือสำหรับหนูอ่ะมันมีแค่หนังม้วนเดียวก็คือความจริง
ที่เขาบอกว่าเขา
เขาติดต่อเรา
แจ้งให้เราไปรับ
สองครั้ง
เงิน 2 ครั้งแต่เราไม่ไปเอาเรื่องนี้ก่อนจริงไหมคะ
ค่ะ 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 คือ จากที่ได้อธิบายไปเมื่อวานแล้ว คือหลังจากที่มีการส่งจดหมายยกเลิกไป แล้วหลังจากที่เขาได้มีการไลฟ์ออกมา เขาได้ส่งจดหมายมา ว่าให้เรากลับเข้าไปรับเงิน แต่มันก็มีเงื่อนไข ที่มันก็ลิงก์กับสัญญาเดิม เพราะฉะนั้นเราก็อย่างที่บอกรู้สึกว่าคือเนื้อหาหลายอย่างมันออกมาแล้วเราก็รู้สึกว่า เจตนามันยังไงแล้วเราก็แค่รู้สึกว่ามันไม่ได้รู้สึกปลอดภัยกับการกลับเข้าไปอยู่ในสัญญาแล้ว
แต่ว่าอีกอันหนึ่งที่เขาชี้แจงมาคือเขายืนยันว่ามันไม่มีข้อความไหนที่บอกว่าให้เราแบบกลับมาอยู่ในสัญญานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆทำไมไม่มีการโอนเงินมาล่ะคะทำไมต้องให้เรียกเข้าไปรับ เพราะว่าจริงๆ สมัยนี้ทุกแบบ transaction ในการจ่ายเงินมันก็เป็นออนไลน์อยู่แล้ว จริงๆ การจ่ายเงินนะคะมันตอนณวันนี้คือมันผ่านมาไม่ใช่ 8 เดือนแล้วนะ มันผ่านมา 10 เดือนแล้วจากแต่ตอนที่เรื่องเกิดขึ้นนะคะมันผ่านมา 8 เดือน คือขอพูดตรงๆว่าเราได้ให้ระยะเวลาที่มันเหมาะสมมากๆมากๆแล้วจริง ๆ แล้วเราก็ได้ทำงานให้เขา หนูเชื่อว่าทุกท่านที่แบบอยู่ทางบ้านหรือว่าอยู่ตรงนี้หรือว่าที่เป็นแฟนนางงามอ่ะเห็นหนูออกงานกับ TPN ตลอด แล้วก็ทำเต็มที่ตลอด แล้วเราออกค่าใช้จ่ายเราเต็มที่กับทุกงานจริงๆ
การที่เขาร่อนแถลงการออกมาแบบนี้ตัวเราเองเราโอเคไหมหมายความว่าเรารู้สึกว่าเขาเป็นการตอบกลับโต้กลับ เราไหมคะ
คือหนูมีหลักฐานทุกอย่าง เรามีสัญญาที่เราเคยได้รับมา เรามีจดหมายแรกจดหมายที่สองเรามีทุกอย่างค่ะ เรามีทุกอย่างที่มันเป็นข้อเท็จจริง แล้วเรา ก็มีพยานอีกเยอะแยะมากมาย จริง ๆ อย่างที่บอกอะค่ะ พูดคำเดิมว่าอยากให้เรื่องนี้มันจบด้วยดี แล้วก็ความจริงมันก็คือความจริงเนาะแบบ คือเรื่องที่หนักใจคือรู้สึกว่าอะไรที่มันออกมาในสื่อหลาย ๆ อย่างอะมันบิดเบียน เขาเรียกว่าบิดเบือนขอโทษค่ะ
บิดเบือน
มันบิดเบือนไปค่อนข้างเยอะแล้ว แล้วหนูก็รู้สึกแบบ ถ้าถามว่ามันก็ไม่สบายใจในมุมนี้เนาะเพราะว่าอย่างที่บอกเราไม่ได้เคยอยากสร้างปัญหาเราทำงานมาเราก็ให้เกียรติทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมาตลอดเราก็ อยากให้มันเป็นอย่างนั้นต่อไป เราไม่ได้อยากให้เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่เลย
เพราะว่า
ซึ่งแบบตอนนี้หลายคนเขากำลังเข้าใจตรงที่ว่าทำไมเรายกเลิกสัญญาแล้วทำไมจะทางนั้นจะต้องจ่ายเงินให้เราว่าในเมื่อ
ให้ตลาด
เราขอยกเลิกสัญญาเออ
เหมือนเราผิด
คือใน process ตรงนั้นนะคะมันเป็นเรื่องของทนายเจรจากันแต่ว่าเงินรางวัลการประกวดมันคือเงินรางวัลการประกวดเนอะมันไม่ใช่เงินรางวัลในการอยู่ในสัญญาแต่ทั้งนั้นทั้งนี้นี่มันไม่ได้หนูไม่ได้ออกมาแถลงเพื่อแบบว่าทักทวงเงินรางวัลหรืออะไรก็ตามแต่หนูก็แค่ออกมาแจ้งว่าหนูว่าได้ยกเลิกสัญญาไปแล้ว
อืม
ในรายละเอียดสัญญาค่ะถ้าเกิดการยกเลิกสัญญาขึ้น
ค่ะ
มันจะต้องมีเงื่อนไขอะไรไหมว่าฝ่ายใดถ้าทำผิดกฎแล้วต้องเป็นคนเสียค่าปรับอะไรเงี้ยในสัญญามันมีแบบนี้ไหม
เสียค่าปรับไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย
คือในสัญญามี detail ค่อนข้างเยอะหนูอาจจะจี้ลงไปในรายละเอียดอาจจะไม่ได้เพราะว่าในสัญญามันก็มีเขาเรียกว่าอะไรอะคะหนูก็ต้องให้
ทนายเหรอ
ทนายดูแล้วก็มันก็ภายใต้สัญญามันไม่สามารถออกมาพูด in public ในสาธารณะได้เยอะขนาดนั้น
แต่ซูอยากจะบอกอะไรกับคนที่เขาเหมือนแบบก็มีคอมเมนต์บอกว่าจริงๆเราควรจะต้องเสียค่าปรับ
ค่ะ
อยากจะบอกหรืออยากจะชี้แจงอะไรให้เขาฟัง
คำหนูว่าคือถ้าเราไม่เจตนาเราตั้งแต่แรกก็คือหนูเซ็นสัญญาประกวดจบหนูเซ็นสัญญาหนูทำงานอย่างถูกต้องมาตลอด
อืม อืม
ถ้าในวันนี้จะให้หนูเสียค่าปรับจะให้เสียค่าปรับเพราะอะไรจะให้เสียค่าปรับ
อืม
เพราะหนูไม่ได้เงินหรอแล้วหนูก็คือเหมือนปกป้องสิทธิของตัวเองโดยการยกเลิกสัญญาคิดว่าหนูควรเสียค่าปรับจริงๆหรอคะ
อืม
แล้วในกฎแล้วในสัญญาค่ะในกรณีที่ TPN ไม่จ่ายเงินรางวัลเราเขามีความผิดอะไรไหม เงื่อนไขที่ตกลงกันพูดได้ไหม
อาจจะพูดได้ไม่เยอะแต่หนูว่าในรูปแบบกฎหมายอะมันก็ต้องมีคุ้มครองอยู่แล้วตรงนี้เนาะเพราะว่าสัญญามันก็
อ่า
ต้องอยู่ในพื้นฐานความถูกต้องแล้วก็ มนุษย์ทุกคนเนาะเราทำงานเราก็ต้องได้รับเงิน
ก็คือตัวสัญญาต่างปกป้องสิทธิ์ของทั้งสองฝ่ายถูกไหมคะ มองอย่างนั้นไหม
หนูว่ากฎหมายค่ะปกป้องสิทธิ์ของทั้งสองฝ่ายแต่สัญญาก็อย่างที่บอกขอให้ทนายเป็นผู้เจรจาแล้วกันยกเว้นถ้าจะมากางสัญญาทั้งสองฝ่ายก็ถ้าตกลงตามนั้นหนูก็ยินดีเหมือนกัน
ณตอนนี้ซูตั้งรับเตรียมตัวเตรียมใจไว้ถึงขั้นเจรจาให้จบลงได้ด้วยดีหรือว่ามันมีการฟ้องร้องขึ้นมาจริงๆถึงขั้นไหน
จะเอาถึงที่สุด
อยู่ที่ว่าเขาอยากได้ถึงขั้นไหน
อืม
ใช่เพราะว่าหนูอยากจบด้วยดีอยู่แล้วแต่ในวันนี้คือถ้าถามว่า มาเต็มที่เราก็ไปเต็มที่เหมือนกันค่ะใช่
ถ้าเกิดทางนู้นออกมาโต้กลับออกมาชี้แจงออกมาอะไรอีกเรายังไงคะคือเราแบบ
ค่ะ
โต้กลับอะไร
เราจะสู้กลับไหมหรือว่าเราก็ปล่อยแล้ว
คือ มันอยู่ที่ว่าสิ่งที่ออกมามันเป็นความจริงหรือเปล่า แต่หนูว่าไม่ได้เชื่อในการที่แบบว่าเราจะใช้สื่อเป็นการโจมตีซึ่งกันและกันแล้วในวันนี้หนูก็ไม่ได้หนูไม่เคยโจมตีก่อนแล้วหนูไม่เคยโจมตีกลับด้วยสำหรับหนูหนูอธิบายใน part ของหนูว่าอะไรมันคือความจริง
แล้วจริงๆแล้วยอม
ถ้า
อยากให้มันจบแบบไหน
จบแบบ
เหมือนพูดแยกทางกันด้วยดีค่ะ
เป็นการ
ก็อย่างที่หนูยกอย่างที่หนูแจ้งว่าหนูยกเลิกไปแล้วใช่ค่ะแล้วทนายก็บอกว่าคือทนายเขาเป็นคนเช็คเป็นคนดูรายละเอียดทุกอย่างให้ทนายก็พูดว่าสามารถยกเลิกได้ยกเลิกไปแล้ว
พอมันมาถึงพอมันต้องเดินมาถึงจุดเนี้ยค่ะเรานึกเสียใจย้อนหลังไหมว่าเรา
ค่ะ
ไม่น่าเลย
ตัดสินใจถูกไหมในการประกวดหรือว่า
ที่จะมาประกวด
ไม่น่าประกวดเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่ะหนูคิดว่า เราเลือกที่จะทำอะไรในชีวิตแล้วแล้วเราได้ทำอย่างเต็มที่ไปแล้วบางคนอาจจะไม่ได้เห็นคุณค่าแต่หนูคิดว่าหลายๆคนก็ได้เห็นแล้วหนูว่าเชื่อในใจหนูจริงๆว่าเรื่องเนี้ยมันจะจบลงด้วยดีเพราะว่าเรายึดหลักความจริงความถูกต้องและเราก็ทำทุกอย่างด้วยใจที่มันเต็มที่
เสียใจไหมคะที่ต้องเจออะไรแบบนี้
ก็เสียใจค่ะ เสียใจอยู่แล้วเพราะว่า เราอย่างที่บอกเราเป็นคนทำงานมาเนาะเราก็ตั้งใจทำงานมาตลอดและอย่างที่บอกก็ไม่เคยมีปัญหา เรื่องอะไรแบบนี้เลยแต่ว่า หนูคิดว่า มันก็ต้องเดินต่อไปเราก็ต้องสู้ด้วยความจริง
ทำให้เข็ดกับการประกวดนางงามไหมอ่ะ
หนูว่ามันเอามาวัดกันแค่นี้ไม่ได้หรอกค่ะใช่
ถามคำถามต่อครับตอนนี้เรายังอยากได้เงินอยู่ไหม
โห หนูว่าเรื่องนี้ก็อาจจะต้องอย่างที่บอกมันเอาเป็นรายละเอียดระหว่างทนายคุยกันดีกว่าคือถ้าหนูตอบว่าไม่ทุกคนจะเชื่อไหม <laughs> เชื่อไหมอะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็ เงาะทำงานมันก็ทำงานมาแล้วอะค่ะ
เราอยากได้ไหมเงินเนี่ย
พยายามมาก
พอปัญหามันคาราคาซังมัน บั่นทอนเราหลายๆเรื่องอะไรเงี้ยสุดท้ายเรารู้สึกว่าแบบถ้าต้องเจออะไรแบบเนี้ย ยังอยากได้อยู่ไหมเนี่ย
อย่างที่บอกค่ะเอาให้ทนายเป็นคนเจรจาดีกว่า เพราะว่าเรารู้ว่าอะไรมันถูกต้องแต่ว่าณวันนี้มันไม่ได้อยู่ที่เราฝั่งเดียว เขาอาจจะคิดว่าที่เขาไม่ให้เพราะเขาอาจจะคิดว่าไม่ถูกต้อง
โอเค อยากมีอะไรอยากบอกกับ TPN ไหมคะ
ก็ หนูรู้สึกว่าหนูให้เกียรติในการทำงานมาตลอด แล้วก็หนูคิดว่าทาง TPN ก็น่าจะทราบเนอะว่าหนูก็เป็นคนที่ น้อมรับกับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นระหว่างการประกวดหลังจบการประกวดแล้วก็การทำงานทุกอย่าง หนูคิดว่าเรื่องนี้มันไม่ได้จำเป็นจะต้องยืดเยื้อ ไปต่อแบบยาวๆ มันไม่ได้จำเป็นจะต้องมี มันไม่ได้เป็นเรื่องที่complex อะไรที่จะจำเป็นจะต้องมีการแบบว่าโต้ตอบกันอะไรกันขนาดนั้น หนูคิดว่าเรื่องนี้มันสามารถจบได้แล้ว
ก็คือแปลว่าเดี๋ยววันนี้พอเราให้สัมภาษณ์ไปเดี๋ยวกลายเป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มีแถลงการณ์ออกมาอีก
ตอนนี้ก็เริ่มชินแล้วค่ะถ้าให้พูดตรงๆเออมันก็อย่างที่บอกก็คือมันก็เจอมาสองสามครั้งแล้ว
อ๋อ
คือตั้งแต่ครั้งที่ไลฟ์แล้วก็รู้สึกว่าฟังแล้วก็แบบรู้สึกแบบ จริงๆหรออะไรเงี้ย แบบเอ๊ะมันไม่ใช่แล้วอย่างที่แบบหนูเคยได้ feedback กลับไป ตามความจริงแล้วมันก็คงถ้าผ่านไปเรื่อยๆก็คงอาจจะต้อง จะยังไงอะความจริงมันก็คือความจริงอะความจริงเดี๋ยวสุดท้ายแล้วมันก็ต้องออกมาอยู่ดีอะค่ะ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะอินเสิร์ตเลยนะ
ได้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ